คือจะเคยเจอขายแบรนด์โอปอก็คือหนักสุดก็ประมาณ
ใช่ใช่
2 กะรัตกว่า
ค่ะ
อันนี้คือหนักที่สุดอีกแล้วว่า 3 กะรัตพอดีเป๊ะเลย และความพิเศษคือเจียระไนเป็น faceted
ใช่ค่ะ อันนี้ที่พี่เลือกมาเจียเพราะว่าพี่ได้ก้อนมาคุณพ่อได้ก้อนมาสวยมากสองน้ำแล้วสองไงก็มันน่าจะเจียเป็นเหลี่ยมเจีย
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่เจียเป็น cap เนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากหลบตำหนิ ใช่ไหมคะ
เรามั่นใจเรากล้าเจียเหลี่ยม
ใช่แล้วกล้าเจียเหลี่ยมแล้วมันสวยมากเจียออกมาแล้วสวยจริงๆใช
โอ้ มันเก๋มากมันไม่เหมือนใค่รอะ
ใช่
โอปอจากเอธิโอเปียด้วยยังได้เจอไซส์ใหญ่
ใช่
ๆ อยู่นะครับแต่วันนี้ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาคือ
ใช่
3 กะรัตเพราะปกติมวลโอปอจะเบา 12คูณ10
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นพลอยอื่นเท่าไหร่แล้วนะน้ำหนักเกิน 5 กะรัตแล้ว
ใช่ใช่ค่ะโอปอเขาจะเบาเขาเหมือนน้ำอะค่ะเขาจะเบา
ใช่ไหม สวยมาก อุ้ยคุณผู้ชม Play of Color มาเต็ม
ใช่ สีเขาจะสวย
Play of Color มาเต็ม โอ้โห
ค่ะ
สีม่วงนี่คือเป็นสีที่แพงที่สุดนะครับการปรากฏการ
ค่ะ
Play of Color คุณจะไม่ค่อยเห็นสีม่วง ถ้ามีจะแพงที่สุด นี่คือม่วงมาเต็มนะครับ ม่วงน้ำเงินน่ะนี่น้ำเงินนี่ม่วงมาเต็มนะฮะ
ก็มีเขียวติดมาหน่อยหนึ่งม่วง
เขียวส้มเหลือง
ส้มมีหมดทุกสีอะค่ะ
โอ้โห
ค่อนข้างจะ เรนโบว์เลยอันเนี้ย
ใช่ เป็นสีรุ้งจริง ๆ เหลือบรุ้งแฟดสีหรือ
ค่ะ
Play of Color นี่เป็นพลอยที่เกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติแบบนี้ พลอยอื่นไม่เกิดแบบนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วเจียเหลี่ยมจริง ๆเก๋มะ
จริงจริงเก่งไหม
เจียเหลี่ยมเก๋เนาะ
พี่มั่นใจว่าเอาง่ายๆไม่น้องต่ายไม่เคยเห็นโอปอเจียเหลี่ยม
ไม่เคยเห็นปกติเจอแต่หลังเบี้ยเจอแต่หลังเบี้ย
ใช่ไหม
แล้วเราชอบเนื้อของเอธิโอเปียเนื้อมันจะมีความใส คือถ้าออสเตรเลียเม็ดใหญ่มันไม่ค่อยมีมาอยู่แล้ว
ใช่
เนื้อมันจะแบบตันๆแน่นๆทึบๆแล้วมันจะ play of color แค่ผิว
ใช่มันจะขาว ขุ่นๆอ่ะเขาจะขุ่นๆ
ใช่ แต่พอเอธิโอเปียได้ใหญ่และได้ใส